สวัสดีครับ อยู่กับผมนุ หนึ่งศูนย์เจ็ด เคลับออนไลน์ จะแสดงขั้นตอนการสร้างปก YouTube ผมใช้แอปตัวนี้นะครับ Pixel Lab Background Eraser ในการตัดพื้นหลัง YouTube Studio นะครับ อย่าลืมดาวน์โหลดติดตั้งในมือถือของคุณ แต่เงื่อนไขหลักๆนะครับ คุณผู้ชมต้องยืนยัน YouTube โดยการเข้าไปที่เบราว์เซอร์นะครับ เบราว์เซอร์ Google Chrome นะ ค้นหาคำว่ายืนยัน YouTube ก่อนที่จะทำปกนะครับ คุณต้องมีการยืนยัน YouTube ใครยังไม่ยืนยันดูคลิปที่ตัวไอมุมขวานะครับ จะข้ามขั้นตอนนี้ ลุยกันได้เลยนะครับ การดาวน์โหลดไฟล์ภาพต่างๆ ดาวน์โหลดผ่านเบราว์เซอร์ Google Chrome นะครับ ตัวนี้เบราว์เซอร์ Google Chrome เช่น ตอนนี้ผมกำลังจะทำปกเกี่ยวกับ Google Drive นะครับ ผมพิมพ์ดาวน์โหลด เมื่อเจอแล้วนะครับ รูปภาพที่ต้องการกดเข้าไป กดกดดูก่อนนะครับ กดดูที่รูปภาพนั้น กดคาไว้ที่รูปภาพเด้งคำสั่งดาวน์โหลดรูปภาพนะครับ ผมทำการดาวน์โหลดลงเครื่องเรียบร้อยแล้ว กลับไปที่แอป Pixel Lab ครับ หนึ่ง คือ กด สาม จุดมุมขวามือเพื่อกำหนดขนาดรูปภาพ Image Size แอปนี้เขามีให้บริการเรียบร้อยครับ YouTube Channel Banner หรือทำแนวอะไรก็ได้นะครับ เลือกเลือกได้เลย มีค่าเท่ากันใช้ได้นะครับ ขนาดประมาณนี้ อัตโนมัติ ต่อไปครับกำหนดพื้นหลังนะ คุณจะใช้เป็นรูปภาพจากแกลเลอรี่หรือรูปภาพของระบบได้เช่นกันนะครับ โดยกดสัญลักษณ์ตรงนี้ครับ สัญลักษณ์สี่เหลี่ยมสองรูปซ้อนกัน หัวข้อพื้นหลังนะ คุณจะใช้คำสั่งเทสีจากตรงนี้ของระบบนะครับ มีแบบสีธรรมดาและแบบ gradient นะ gradient คือสีเท่ๆแบบนี้นะ color ธรรมดาสีขาวสีแดงก็ว่ากันไปนะครับ นี่คือแบบธรรมดาในหัวข้อ color นะครับ แบบไม่ธรรมดาคือเลื่อนมาที่หัวข้อจาก from gallery นะครับ กดเข้าไป ในส่วน background สวยๆ คุณพิมพ์ค้นหาใน Google Chrome นะครับ และดาวน์โหลดเลือกตามต้องการ background ฟรีสวยๆ นะครับอ่ะผมตามนี้เลยแล้วกันนะครับ นี่คือแบบไม่ธรรมดานะครับ background สวยๆ โอเค ขั้นตอนต่อไปครับ วางรูปภาพ ถ้าคุณต้องการตัดพื้นหลังอาจจะใช้แอปที่มีชื่อว่า Background Eraser นะครับ แต่ว่าใน Pixel Lab เขามีบริการตัดพื้นหลังอาจจะไม่เนียนนะ ก็ใช้ได้นะ อันดับแรกต้องเลือกรูปภาพก่อน เครื่องหมายบวกมุมซ้ายมือด้านบน คือทางลัดทุกอย่างนะครับ ข้อความสติกเกอร์ รูปภาพนะครับ ในตอนนี้ผมจะเลือกรูปภาพครับ จากเครื่องหมายบวกมุมซ้ายมือทางลัดนะครับ เลือกรูปภาพจากแกลเลอรี่โฟลเดอร์ดาวน์โหลด ที่ต้องการตัดพื้นหลังนะครับ เลื่อนครับ กดสัญลักษณ์ จัดการรูปภาพนะครับ สัญลักษณ์หกเหลี่ยมคือจัดการรูปภาพ สัญลักษณ์สี่เหลี่ยมสองรูปซ้อนกันคือ background นะครับ ตอนนี้กดหกเหลี่ยมนะครับ กดไปที่หกเหลี่ยม อย่าลืมให้มันคลุมอยู่ที่รูปภาพที่ต้องการก่อนนะครับ แล้วกดหกเหลี่ยมเลื่อนไปเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ หาคำว่า eraser erase color นะครับ แล้วกด enable เปิด นะครับ แค่เปิดครับ ไม่ต้องตั้งค่าอะไรทั้งสิ้นนะครับ สีขาวจะถูกตัดทิ้งไป แต่ถ้าเป็นสีอื่นๆ มันก็ซับซ้อนอยู่นะ สีอื่นๆเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะแยกคลิปสอนไม่เจาะลึกนะครับ ดังนั้นคุณต้องหาสีพื้นหลังสีขาว สีอื่นตัดได้แต่มันซับซ้อนนะครับ ถ้าสีอื่นๆ ควรจะใช้เป็น Background Eraser ในการตัดพื้นหลังจะง่ายนะครับ เลือกโหมด Auto คลิกปั๊บหายปุ๊บเลยนะครับ ใน Pixel Lab ค่อนข้างจะซับซ้อนดังนั้นก็ใช้ตัดสีขาวเฉพาะสีขาวนะครับ ในส่วนการเพิ่มข้อความนะครับ ก็กดเครื่องหมายบวกมุมขวามือเออมุมซ้ายมือ กดคำว่า text new text นะครับ ถ้าต้องการลบก็คลุมคลุมก่อนนะครับ คลุมสีขาวก่อนกดสัญลักษณ์เครื่องหมาย ถังขยะ ทางลัดนะครับ ดับเบิลคลิกนะครับ new text แล้วทางลัดคือดับเบิลคลิกนะครับที่ new text ดับเบิลคลิกหรือทางตรงคือในหมวดแก้ไขข้อความตัว A นะครับ แล้วกดรูปดินสอ edit มีค่าเท่ากันครับ แป้นพิมพ์ผมใช้ Gboard นะครับ ใครต้องการเรียนรู้ไม่ว่าจะคำสั่งพิมพ์ด้วยเสียงหรือ ลูกเล่นต่างๆใน Gboard ค่อนข้างมีเยอะนะครับ กดดูที่คลิปตัว i มุมขวานะ หรือพิมพ์ค้นหา Gboard ต่อท้ายด้วย หนึ่งศูนย์เจ็ด เคล็ดลับนะครับ พิมพ์แล้วก็ สามารถปรับแต่งอยู่ในหมวดตัว A นะครับ คลุมข้อความปรับแต่งฟอนต์หรือปรับปรับแต่งตัวหนานะครับ ตัวหนา ปรับแต่งอื่นๆนะ ฟอนต์ โอเค เทสี สีแดงขยายขึ้นมา แล้วผมจะ Copy ตรงนี้ Copy วาง โอเค สอง สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง เปลี่ยนสีครับ สมมติผมใช้สีเหลืองแต่มันไม่ค่อยชัดนะ อยู่ในหมวดตัว A คลุมข้อความที่ต้องการเรียบร้อยแล้วเลื่อนไปใช้ลูกเล่นอื่นๆนะครับ ผมใช้เป็นลูกเล่น emboss นะครับ ชอบใช้บ่อยคือ emboss และ สัญลักษณ์ stroke คืออะไรไม่รู้นะครับ แปลว่าอะไรไม่รู้นะ นี่ผมชอบใช้ emboss และ stroke มันดูมีแสงเงาขึ้นมา กรณีสีที่มันไม่ค่อยชัดก็ใช้หัวข้อนี้นะครับ ก็คลิกอ่ะคลุมไปสีแดงอักษรสีแดง แล้วเลื่อนเลื่อนหาเลื่อนมา ด้านด้านอยู่ด้านขวามือนะครับ ก็เลื่อนไปทางซ้าย ผมเดี๋ยวผมใช้เป็นสามมิติอ่ะโอเค ก็ดูดีขึ้นนิดนึงนะครับ ในส่วนคำว่า Google Drive ผมใช้เลื่อนไป ใช้เป็น emboss อย่างเดียวแล้วกัน ก็แล้วแต่ศิลปะนะครับ คุณจะ ยังไงก็ได้ในส่วนรูปภาพนะครับ คลิกรูปภาพ Google Drive สลับมาที่การปรับแต่งรูปภาพคือหกเหลี่ยมด้านล่างนะครับ ก็เลื่อนไป รูปในส่วนรูปภาพก็ ก็ใช้หัวข้อ emboss ได้นะครับ ลองเปิด emboss รูปภาพก็มีมิติมากขึ้น ในส่วนรูปตนเองนะครับ ที่ผมชอบใช้บ่อยๆ คือใส่ขอบ stroke นะครับ เลื่อนคลิกที่รูปภาพตนเอง เช็คดูหมวดหกเหลี่ยมนะครับ ถ้าคลิกไปที่รูปภาพแล้วอยู่ในหมวดตัว A มันแก้ไขไม่ได้นะครับ ต้องต้องสับในหมวดให้มันตรงกัน รูปภาพก็คือหกเหลี่ยมนะครับ ก็ใช้ stroke เลื่อนซ้ายเลื่อนขวามองหานะครับ เครื่องมือใช้ไม่ใช้ไม่มากนะคุณผู้ชม stroke เนี่ยผมจะใช้เป็นขอบเส้นขอบนะครับ ใช้เป็นสีดำก็แล้วแต่นะครับ ก็นี่ที่ผมใช้บ่อยๆ ก็ประมาณนี้ครับ อาจจะใส่สติ๊กกงสติ๊กเกอร์นะ แล้วแต่ กดเครื่องหมายบวกมุมซ้ายมือเลือกสติ๊กเกอร์อ่ะนะ น่าจะพอได้นะ พอได้ เสร็จแล้วกด save ด้านบนนะ Save Image กด save ได้เลยนะครับ ถ้าในกรณีที่คุณใช้รูปภาพลักษณะนี้บ่อยๆ และขี้เกียจทำ background หรือว่าขี้เกียจเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่คุณ save project นะครับ กด save เหมือนเดิม save ไว้ทั้ง save ลงทั้งแกลเลอรี่และ save ลงโปรเจกต์ของแอปนี้นะครับ กด save save project หมายถึงมันจะบันทึกอยู่ในแอป และเรียกใช้โอกาสต่อไปได้ พิมพ์หัวข้อคือพิมพ์มั่วๆนะครับ โฆษณาเด้งขึ้นมานะครับ ก็ดูไปสักพักหนึ่งสังเกตกากบาทมุมขวามือกดทิ้งไปนะครับ สัญลักษณ์สามห่วง หัวข้อแรกมุมล่างซ้ายนะครับ กดมาตรงนี้ เห็นไหมครับคำว่า my project นะครับ กดตรงนี้นะครับ อยู่ในสัญลักษณ์สามห่วง หัวข้อแรก ก็กดกดดูโปรเจกต์อย่างเช่น โอกาสต่อไปที่ผมจะใช้โปรเจกต์นี้นะครับ พื้นหลัง โอเค กดโปรเจกต์มาแล้วนะ โปรเจกต์อื่นๆนะครับ อย่างเช่นโปรเจกต์เมื่อกี้โปรเจกต์ที่ภาพพื้นหลังสีฟ้าอ่อนสวยงามแบบนี้นะครับ ในการทำคลิปต่อไปกดโหมด layer สัญลักษณ์ตรงนี้นะครับ ก็สิ่งที่เหลือไว้คือพื้นหลังสีสีฟ้าอ่อนนะครับ ผมก็จะลบลบสิ่งที่ไม่เกี่ยวข้องทิ้งไป เกือบลืมไป ย้อนกลับไป ปุ่ม back ปุ่มย้อนกลับนะครับ โอเค ก็กดโหมด layer เหมือนเดิม ลบสิ่งที่ไม่ต้องการทิ้งไปนะครับ กด layer อีกครั้ง เห็นไหมครับ ก็สามารถทำปกคลิปอื่นๆ เปลี่ยนแค่หัวข้อ แต่ background และรูปรูปโชว์ไม่ต้องเปลี่ยน ก็สามารถทำได้นะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ เทคนิคเคล็ดลับมากมายครับนำมาฝากคุณผู้ชมเป็นประจำ
ช่วงท้ายก่อนจากกันไปฝากไว้นะครับ คลิปวิดีโอที่เกี่ยวข้องครับ และอย่าลืมกดตรงนี้นะครับ รูปโปรไฟล์ YouTube ของผม กดติดตามนะครับ ไม่อยากพลาดข่าวสาร ฝากกดรูปกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าลืมดูแลสุขภาพกันให้ดีนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ